คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะว่าธาตุทั้ง4น่ะที่มันอยู่ในตัวของเราเนี่ยทำไมมันถึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคต่างๆภายในตัวนะคะโดยปกตินะคะทางสายแพทย์แผนไทยเนี่ยเวลาแพทย์แผนไทยเนี่ยจะรักษานะคะเขาจะมีวิธีการดูการตรวจวิเคราะห์ร่างกายนะคะโดยดูจากธาตุทั้ง4ธาตุทั้ง4เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟดูลักษณะอาการว่าลักษณะแบบไหนที่มีความผิดปกติแล้วก็มันจะเด่นออกมานะคะแล้วก็ให้รักษาตามอาการที่มันแสดงออกข้อที่1นะคะถ้าเราจะดูในลักษณะของธาตุดินนะคะธาตุดินที่เป็นองค์ประกอบอยู่ภายในตัวเนี่ยให้วิเคราะห์ใน2แบบคือ1ใช้วิธีมองแบบทางกายภาพนะคะคือกายนะคะกายในการดูนะคะการสัมผัสหรือจะใช้วิธีการใช้จิตในการดูนะคะก็คือใช้ความรู้สึกถ้าในลักษณะเด่นของธาตุดินเนี่ยนะคะธาตุดินคือลักษณะสภาวะของร่างกายที่มีอาการแข็งหรืออ่อนนะคะลักษณะแข็งตึงเหนียวหนืดเป็นแผ่นเป็นก้อนเวลาคุณจับลงไปเนี่ยมันจะเกิดอาการต้านมือขึ้นมานะคะก็จะมีอาการลักษณะที่นูนหรือแข็งขึ้นมาแต่ว่าถ้าทางตำราของแพทยศาสตร์สงเคราะห์เนี่ยนะคะเขาก็จะให้คนทั่วไปได้ศึกษาเวลาดูง่ายๆเนี่ยธาตุดินก็หมายถึงลักษณะอวัยวะต่างๆที่อยู่ภายนอกและภายในร่างกายนะคะอย่างเช่นผมขนเล็บหัวใจตับไตเขาเรียกว่าอวัยวะนะคะที่มันเป็นลักษณะของธาตุดินนั่นเองข้อที่2นะคะในลักษณะของธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำที่อยู่ในตัวของเราลักษณะเด่นๆสภาวะของธาตุน้ำเนี่ยนะคะจะมีลักษณะเป็นของเหลวที่เกิดการไหลเวียนหรือเกิดการแผ่ซ่านออกไปนะคะมีการไหลเกาะนะคะมีการไหลแผ่ออกไปภายในตัวซึ่งเราจะใช้ความรู้สึกว่ามันมีน้ำภายในตัวเนี่ยเยอะนะคะอย่างเช่นการแสดงอาการลักษณะเป็นเสลดไอออกมานะคะมีเสมหะเยอะมีน้ำมูกไหลแล้วก็มีพวก ไขมันมันเหลวมันข้นน้ำเลือดน้ำเหลืองแบบนี้นะคะเขาตีว่าตรงเนี้ยมันคือธาตุน้ำถ้ามันมีความผิดปกติคือการไหลเวียนที่มันผิดปกติเนี่ยตรงเนี้ยทำให้เราอะค่ะเกิดอาการป่วยได้ต่อมานะคะข้อที่3คือธาตุลมธาตุลมหมายถึงสภาวะการเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวของลมภายในตัวพัดขึ้นพัดลงนะคะตีออกตีตามเส้นตีเข้าเส้นตีนู่นตีนี่ซึ่งลักษณะเด่นของสภาวะลมที่อยู่ในตัวเนี่ยมันจะทำให้เกิดอาการเคลื่อนไหวมีอาการเกร็งมีอาการตึงมีอาการจุกมีอาการแน่นอาการเสียดแบบนี้คือลักษณะการทำงานของธาตุลมที่มันมี ความแปรปรวนหรือว่าความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะอย่างเช่นคุณกินอาหารนะคะแล้วการย่อยอาหารคุณมีความผิดปกติทำให้คุณเกิดลมตีขึ้นนะคะจุกเสียดในกระเพาะนะคะเป็นกรดไหลย้อนหรือเลอออกมาเยอะๆแบบนี้นะคะเนี่ยคือการทำงานของลมมีความผิดปกติต่อมานะคะข้อที่4นะคะธาตุไฟธาตุไฟ คือสภาวะของ ความร้อนความเย็นนะคะดูที่อุณหภูมิจับความรู้สึกเหมือนกันค่ะดูที่อุณหภูมิร่างกายว่าความร้อนเรามีสูงไหมความเย็นนะคะเรารู้สึกว่าเย็นเกินไปไหมนะคะเนี่ยคือความผิดปกติของธาตุไฟมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นด้วยตาเปล่าหรือเราสัมผัสได้โดยตรงนะคะแต่ความรู้สึกของเราอะนะคะมันจะบอกเองนะคะว่าตอนเนี้ยคุณร้อนหรือเปล่าตอนเนี้ยหนาวเกินไปไหมยกตัวอย่างนะคะเช่นนะคะคุณไปดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์สักแป๊บหนึ่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าคุณร้อนขึ้นมานะคะเหล้าเบียร์นะคะมันทำให้เกิดความร้อนตับทำงานหนักเนี่ยความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทำให้คุณร้อนวูบวาบการสูบฉีดเลือดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือธาตุไฟมันกำลังทำงานความร้อนเกิดขึ้นหรือลักษณะของคุณถ้าคุณมีความเครียดสะสมนะคะสมมุตินะคะแฟนไปมีกิ๊กมีเมียน้อยเนี่ยคุณเครียดคุณร้องไห้นะคะคุณจับความรู้สึกของตัวเองเวลาคุณเครียดเนี่ย คุณมีความรู้สึกร้อนไหมร้อนเนื้อร้อนตัวร้อนอกร้อนใจแล้วคุณจะเหงื่อออกบางคนก็จะร้อนวูบวาบอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือลักษณะอาการของธาตุไฟกำเริบก็คือความร้อนความเย็นภายในร่างกายถ้าอุณหภูมิมันผิดปกติมันทำให้เราเกิดโรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแพทย์แผนไทยใช้วิธีการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มองแค่ภายนอกนะคะเขาจะดูความรู้สึกว่าลักษณะภายในของคนไข้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะการเกิดโรคนะคะมี3 step ด้วยกันนะคะมันเป็นสภาวะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะสภาวะที่เกิดโรคขึ้นมาคือการกินอาหารพวกนี้หรือว่าสภาวะภายนอกที่มันเข้ามากระทบร่างกายของเราแล้วทำให้ธาตุภายในตัวของเราอะค่ะ เกิดการแปรปรวนธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเกิดการแปรปรวนเกิดขึ้นมันจะทำให้เกิดโรคนะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตั้งอยู่นี่คือลักษณะของโรคนะคะที่มันเกิดการสะสมทุกวันทุกวันคุณทำพฤติกรรมเดิมๆซ้ำๆคุณกินอาหารที่เดิมๆซ้ำๆที่มันก่อให้เกิดโรคเนี่ยมันก็จะเกิดการเรื้อรังสะสมเช่นคุณกินยาเยอะนะคะกินยาทุกวันนะคะคุณเครียดทุกวันนะคะคุณดื่มน้ำน้อยทุกวันคุณนอนดึกนะทุกวันอย่างเงี้ยนะคะคือการสะสมของโรคนะคะสภาวะตั้งอยู่นะคะเมื่อลักษณะการตั้งอยู่ของโรคแบบเนี้ยมันดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะคะการสะสมของโรคมันก็จะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพอถึงสักระยะหนึ่งนะคะมันเกิดการอั้นของพิษของพวกนี้ภายในตัวแล้วมันไม่ไหวเนี่ยมันจะแสดงอาการออกมานะคะก็จะเป็นในโรคลักษณะต่างๆที่มัน ดันออกมานะคะลักษณะการที่คนเราป่วยเนี่ยป่วยหนักๆป่วยจนแสดงออกมานะคะให้คุณคิดเลยนะคะให้คุณพิจารณานะคะว่าเนี่ยคือการสะสมของโรคหรือการสะสมของของเสียหรือพิษที่มันคั่งค้างอยู่ในตัวแล้วเกิดการสะสมอยู่ในกระแสเลือดของคุณเกิดการสะสมอยู่ในอวัยวะภายในของคุณนะคะเกิดการอั้นของน้ำเหลืองเสียเกิดการหนืดตัวของเลือดนะคะกลายเป็นก้อนนะคะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีพอเลือดไหลเวียนไม่ดีอะค่ะธาตุภายในตัวอวัยวะภายในตัวเกิดการตึงการแข็งการเหนียวการหนืดเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยไปกระทบทุกส่วนสุดท้ายแล้วค่ะระบบภายในตัวของเราเนี่ยมันจะเกิดอาการรวนไปทั้งตัวนะคะแล้วหลายๆคนนะคะก็จะถามว่า คุณยุ้ยคะแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า เรามีความผิดปกติของธาตุไหนแบบนี้นะคะยุ้ยจะแยกประเด็นออกมานะคะให้ดูคุณไปสังเกตตัวเองง่ายๆนะคะว่าคุณมีความผิดปกติของธาตุไหนนะคะถ้าร่างกายคุณป่วยแล้วธาตุดินของคุณมีปัญหานะคะก็คืออวัยวะภายในของคุณนะมันจะเกิดการแข็งตัวนะคะแข็งตัวเวลาคุณสัมผัสนะคะคุณสัมผัสที่ไหนก็ตามสมมุตินะคะ คุณเป็นพังผืดที่หลังคุณสัมผัสที่ไหล่ที่หลังของคุณนะคะมันจะเป็นก้อนเป็นลักษณะแข็งๆเหนียวๆอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยคือการอั้นของพิษนะคะเป็นการตึงเป็นการรั้งของของเสียเกิดขึ้นเอ็นมีความเหนียวความหนืดน้ำเหลืองมีการ บีบตัวแข็งตัวนะคะเวลามือจับลงไปแบบนี้นะคะมันจะเกิดอาการตึงแข็งและต้านมือเราออกมาสาเหตุของการเกิดโรคมาได้หลายสาเหตุนะคะอย่างที่ยุ้ยบอกอย่างเช่นคุณไปกินน้ำไม่สะอาดอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของระบบไตอย่างเงี้ยกินน้ำไม่สะอาดกินยาเยอะอย่างเงี้ยนะคะตะกอนนะคะตะกอนมันเข้าสู่ภายในตัวนะคะตะกอนหินปูนต่างๆยูริกต่างๆนะคะน้ำมันจับตัวเป็นก้อนยูริกจับตัวเป็นก้อนแทนที่ไตมันทำหน้าที่ในการขับพิษขับปัสสาวะออกขับของเสียออกแต่เรากินน้ำเข้าไปทุกวันทุกวันเป็นน้ำที่ไม่สะอาดกินยาเข้าไปทุกวันเป็นการเพิ่มพิษเข้าไปทุกวันแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไตมันมีหน้าที่ขับออกไม่ทันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการสะสมพิษภายในไตนะคะเพราะฉะนั้นธาตุดินของคุณเคยมีปัญหานะคะธาตุดินก็คือส่วนของไตถ้าคุณกดเข้าไปบริเวณหลังเอวนะคะสองข้างเนี่ยที่ไตมันอยู่เนี่ยนะคะคนที่มีปัญหาเรื่องไตอย่างที่ยุ้ยเคยบอกนะคะให้สังเกตที่หูเวลาบีบหูแบบนี้นะคะจะมีลักษณะเหนียวแข็งแล้วก็เจ็บนะคะก็มีปัญหาเรื่องของไตแล้วก็ให้ จับบริเวณเอวนะคะเอวมีลักษณะแข็งตึงเหนียวขยับไม่ค่อยได้แบบนี้นะคะเขาเรียกว่าอาการต้านหรือต้านมือเนี่ยนะคะ ตรงนี้นะคะไตคุณมีปัญหานะคะเนี่ยลักษณะเด่นของธาตุดินคือการแข็งตัวของอวัยวะที่เกิดขึ้นภายในตัวนะคะต่อมาเรามาดูธาตุน้ำถ้าคนไหนป่วยแล้วมีลักษณะธาตุน้ำนะคะกำเริบหรือมีความผิดปกติเนี่ยนะคะให้ดูลักษณะการไหลเวียนของน้ำภายในตัวใช้ความรู้สึกในการจับนะคะของเหลวในตัวมันจะเกิดการติดการแข็งหรือการเกาะเป็นก้อนหรือการติดชะงักเกิดขึ้นนะคะทำให้มันเหนียวมันหนืดนะคะ อย่างเช่นนะคะน้ำเลือดที่มันอยู่ในตัวของเรามันเกิดการไหลเวียนอยู่แล้วถ้าธาตุน้ำตัวนี้มีการเหนียวมีการหนืดกินข้นนะคะแล้วทำให้เกิดการไหลเวียนไม่ดีเกิดการเป็นน้ำเหลืองเสียน้ำเลือดเสียเกาะตัวเป็นก้อนนะคะ พวกมันเหลวมันข้นเกาะตัวเป็นก้อนแล้วจับอยู่บนที่บริเวณอกเนี่ยแบบนี้นะคะจะกลายเป็นก้อนซีสนะคะที่บริเวณอกนะคะอันนี้คือธาตุน้ำเกาะตัวเป็นก้อนนะคะก็คือซีสบริเวณอกความรู้สึกว่าเป็นก้อนเป็นแข็งเป็นหนืดอย่างเงี้ยที่อกนะคะหรือเป็นก้อนของน้ำเหลืองเกาะที่บริเวณใต้รักแร้นะคะต่อมน้ำเหลืองแบบนี้นะคะหรือเป็นก้อนของพวกหนองพวกเสมหะพวกเสลดที่เกาะบริเวณโพรงไซนัสแบบนี้นะคะโพรงไซนัสก็จะเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบก็จะเป็นเนื้องอกบนสมองบ้างอย่างนี้นะคะคือธาตุน้ำทั้งหมดที่มันไม่เกิดการไหลเวียนแล้วมันฝังอยู่ในตัวของเรานะคะเกิดเป็นก้อนทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีแบบนี้นะคะคือลักษณะของมีปัญหาของธาตุน้ำภายในตัวต่อมานะคะเรามาวิเคราะห์ในเรื่องของธาตุลมถ้าใครมีปัญหาของธาตุลมแปรปรวนนะคะให้จับความรู้สึกเหมือนกันนะคะอาจจะดูด้วยตาเปล่าหรือกายไม่เห็นนะคะใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ในการดู ธาตุลมก็คือการไหวการเคลื่อนไหวของลมในตัวนะคะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงไปนั่นไปนี่ไปตามส่วนต่างๆใช้ความรู้สึกใช้จิตในการจับนะคะถ้าคุณรู้สึกว่า มันมีอาการที่แบบว่าติดติดขัดขัดหรือบางที เป็นตะคริวนะคะชาตามปลายมือปลายเท้าแบบนี้คือลมนะคะลมติดขัดลมแทรกบริเวณเส้นเลือดนะคะทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีนะคะหรือลมมันตีขึ้นนะคะทำให้คุณปวดหัวไมเกรนทำให้คุณหน้ามืดทำให้คุณเป็นความดันเป็นลักษณะอาการกรดไหลย้อนหวิววูบแบบนี้นะคะ ลมมันไปแทรกตามเลือดทำให้ เลือดลมเลือดลมเนี่ยการไหลเวียนของเลือดมันไม่ไปตามท่อนะคะมันมีลมแทรกนะคะคุณก็จะมึนๆงงๆตึงๆนะคะแบบนี้ถ้าลมพิษตรงนี้นะคะลมในตัวมันตีลงส่วนล่างคุณก็จะมีอาการปวดแข้งปวดขาปวดกระดูกปวดนั่นปวดนี่ถ้าลมตีเข้าในส่วนกระดูกเยอะๆบ่อยๆนะคะมันจะทำให้คุณกลายเป็นกระดูกพรุนเพราะว่าไฟมันเผาลมมันไปแทรกนะคะคุณจะเดินรู้สึกว่าเสียงกระดูกคุณลั่นดังก๊อบดังแก๊บนะคะหรือบางทีชาตาม เท้าแบบนี้นะคะเนี่ยคือลักษณะของลมแทรกในตัวธาตุลมโรคที่เกิดจากธาตุลมในการตีขึ้นตีลงผิดปกติต่อมาธาตุไฟ ใช้ความรู้สึกใช้เซนส์ในการมองเช่นกันธาตุไฟคือลักษณะเด่นของความร้อนความร้อนความเย็นอย่างที่บอกนะคะโรคที่เกิดจากธาตุไฟกำเริบเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นทั้งตัวแหละไม่สามารถแยกได้แต่ว่าแล้วแต่เราว่ามันจะลักษณะแบบไหนที่เราตีความออกมานะคะอย่างเช่นอาการร้อนเนื้อร้อนตัวนะคะอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายแบบเนี้ยเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะเนี่ยคือธาตุไฟนะคะธาตุไฟกำเริบเพราะธาตุไฟในตัวมันเยอะมันเยอะทุกวันอ่ะมันจะทำให้เกิดอาการเผานะคะเผาบริเวณผิวน้ำมันก็จะแห้งนะคะขนบางทีอ่ะผมคุณจะร่วงนะคะผมแตกปลายปากแตกผิวแห้งผิวกร้านแบบนี้คือลักษณะเด่นของธาตุไฟทำงานผิดปกติหรือหนักเกินไปตัวอย่างที่ยุยกมาเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือลักษณะของการที่เกิดโรคภายในตัวก็คือธาตุทั้ง4เกิดอาการแปรปรวนหัวใจหลักนะคะสำหรับการรักษาแบบแพทย์แผนไทยเราจะแนะนำให้แก้ที่พฤติกรรมการเกิดโรคแล้วก็ดูก่อนว่าสาเหตุของการเกิดโรคของเขาอะมาจากไหนธาตุอะไรให้แก้ตรงนั้นนะคะสาเหตุของการเกิดโรคส่วนใหญ่เนี่ยมันมีหลายประเด็นนะคะให้ดูคุณไปสังเกตตัวเองว่าทำไมคุณถึงเกิดโรคนะคะคุณใช้ชีวิตมาแบบไหนนะคะมันถึงเกิดโรคต้องไปดูตรงนั้น เช่นคุณไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะหรือออกกำลังกายหนักเกินไปก็เป็นโรคได้2คุณไม่ค่อยชอบดื่มน้ำดื่มน้ำน้อยทำให้เลือดข้นเลือดหนืดนะคะมีผลต่อธาตุน้ำเกิดการติดขัดอย่างเงี้ยตัวคุณก็จะแน่นจะเหนียวจะแข็งนะคะหรือว่าคุณนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอมีความเครียดนะคะนอนน้อยพักผ่อนไม่มีเพียงพอมันทำให้ร่างกายเราเหมือนไม่ พักผ่อนไม่เต็มที่นะคะเหมือนเราทำงานหนักอย่างเงี้ยนะคะธาตุไฟมันก็เลยแสดงออกนะคะทำให้คุณมีลักษณะที่แบบว่าบางคนเป็นภูมิแพ้นะแค่พักผ่อนน้อยเนี่ยก็จะเป็นภูมิแพ้เกิดขึ้นนะคะหรือบางคนเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่นอนไม่หลับนะคะเครียดสะสมนะคะหรือกรดไหลย้อนเนี่ยนะคะมันเกิดจากร่างกายแหละแปรปรวนทั้งหมดนะคะคือต้องดูที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตคุณก่อนว่าคุณเป็นลักษณะแบบไหนคุณเครียดเกินไปเนี่ยก็เกิดโรคนะคะโรคจากลมในตัวลมร้อนไฟร้อนเนี่ยมันปะทุขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะหรือ กินยากินอาหารเสริมกินอะไรที่เยอะหรือหนักเกินไปแล้วก็ไตมีหน้าที่ขับของเสียขับไม่ออกนะคะเป็นสารสกัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันดูดซึมเข้าไปในตัวของเราซึ่งเราไม่รู้ว่า มันจะออกทางไหนเพราะว่าบางทีอ่ะคุณกินสารสกัดเยอะๆมันดูดซึมเข้าทันทีพอดูดซึมเข้ากระแสเลือดดูดซึมเข้าอวัยวะเราไม่รู้แหละว่ามันไปสะสมอยู่ตรงไหนนะคะมันอาจจะมีผลทำให้เลือดคุณข้นคุณหนืดเป็นก้อนนะคะแต่ถ้า กินอาหารปกติเนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอยู่แล้วเพราะว่าอาหารปกติ ผักผลไม้เนี่ยมันเป็นกากใยนะคะเป็นกากเนี่ยมันสามารถขับออกทางอุจจาระได้นะคะแต่ยุ้ยที่ยุ้ยเป็นห่วงนี่คือเรื่องของกินยากินอาหารเสริมเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเกิดการตกค้างเพราะมันเป็นอนูเซลล์ที่เล็กโมเลกุลที่เล็กที่มันดูดซึมทันทีแล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีแต่คนไม่รู้ว่าการกินเยอะๆเนี่ยมันเกิดการสะสมอยู่ในตัวมันก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคต่างๆเช่นพวกเป็นซีสต์ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ไปมีผลเช่นกันนะพอเราหาสาเหตุของการเกิดโรคหรือการปรับพฤติกรรมได้แล้วเนี่ยโรคของเราเนี่ยมันไม่สามารถเอาออกไปได้เราต้องใช้สูตรนะคะสูตรในการทะลวงพิษล้างพิษกระทุ้งของเสียเพื่อปรับเลือดของเราให้เกิดการไหลเวียนดีแล้วก็เอาพิษที่มันสะสมอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในภายในน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราภายในตัวของเราเนี่ยให้มันออกมันถ่ายเทออกไป2วิธีการหลักแบบนี้คือปรับร่างกายแล้วก็ถ่ายพิษเนี่ยนะคะเป็นการ รักษาตัวเองแบบดูแลตัวเองแบบยั่งยืนนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาคนป่วยนะคะเวลารักษาโรคอะไรก็ตามเนี่ยนะคะบางคนจะเห็นผลช้าบางคนจะเห็นผลไวนะคะตรงนี้นะคะคุณต้องเข้าใจว่าการดำเนินของโรคของคุณ เป็นระยะเวลานานแค่ไหนนะคะแล้วต้องดูตัวเองว่าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมไหมยามันดีแค่ไหนยาวิเศษแค่ไหนถ้าคนเราอ่ะมันยังใช้ชีวิตแบบเดิมอ่ะแล้วกินยาอะไรก็ไม่ดีก็ไม่หายอย่างเงี้ยนะคะให้โทษตัวเองนะคะตรงนี้อยู่ฝากนิดนึงนะคะ ให้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมเวลากินยากินอะไรพร้อมที่จะรักษาเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะคะ ดื่มน้ำไหมดื่มน้ำเยอะๆหน่อยนะคะงดน้ำเย็นน้ำแข็งงดได้ไหม งดอาหารพวกชานมชาเขียวไข่มุกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งกินครั้งพอบางคนน่ะก็เป็นซีสต์เป็นเนื้องอกแต่ชอบกินน้ำเย็นมากเลยกินทุกวันทุกวันไม่มีทางหายยุ้ยบอกเลยไม่มีทางหายเพราะคุณใช้พฤติกรรมเดิมๆที่มันเกิดการสะสมพิษอ่ะมันก็ไม่หายนะคะดังนั้นขอนะคะขอให้แบบว่านิดนึงนะคะปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะวิธีการรักษาคนป่วยนะคะศาสตร์แต่ละที่ศาสตร์การดูแลรักษาตัวเองแต่ละสายเนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะยุ้ยเรียนมาทางสายแผนไทยแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยการดูแลคนป่วยดูแลสุขภาพเนี่ยเราจึงไม่สามารถใช้ยาแผนปัจจุบันได้นะคะยุ้ยไม่ได้เรียนสายนั้นมานะคะก็ต้องใช้ การดูแลตัวเองแบบนี้แล้วก็ใช้ยาสมุนไพรในการดูแลแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์โรคหรือการรักษาโรคการแนะนำให้คนป่วยเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากแผนปัจจุบันนะคะแผนปัจจุบันเขาก็จะมีแนวทางของเขานะคะเขาเรียนสายวิทยาศาสตร์สายเคมีมามันก็ต้องใช้ยาเคมีอยู่แล้วนะคะบางคนชอบมาถามนะคะว่าถ้า สมุนไพรมันดีจริงทำไมแพทย์แผนปัจจุบันตามโรงพยาบาลถึงไม่เอาไปใช้นะคะยุ้ยก็ขอตอบตรงนี้นะคะมันคนละสายคือเขาไม่ได้เรียนทางสมุนไพรมาถ้าเขาเรียนมาเขาก็คงไปใช้นะคะมันคนละสายกันเพราะฉะนั้นอย่าเอาสองสายนี้มาเอาเป็นประเด็นหรือว่ามาตีกันนะคะมันแตกต่างนะคะแล้วแต่ว่า คุณจะเชื่อแบบไหนนะคะสายศาสตร์แต่ละที่แต่ละแขนงมีความโดดเด่นมีเอกลักษณ์ส่วนตัวแตกต่างกันนะคะอย่างยุ้ยเองเนี่ยแผนไทยก็จะใช้วิธีการดูนะคะแบบสายแผนไทยนะคะแผนปัจจุบันก็จะใช้แบบแผนปัจจุบันนะคะจะเอามาเหมารวมกันไม่ได้นะคะมันคนละประเด็นกันนะคะแม้แต่แผนไทยเองนะคะแผนไทยเอง จะอ้างอิงตามแพทยศาสตร์สงเคราะห์หรืออ้างอิงตามแบบหลักพุทธศาสนาในการตีความเนี่ยนะมันก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีคนหลังไมค์มานะคะเป็นนักศึกษาแพทย์แผนไทยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขามาถามว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไม่มีอยู่จริงมองไม่เห็นอะไรด้วยกายสัมผัสอะไรสักอย่างนี่แหละเขาถามยุ้ยมานะคุณยุ้ยมีความคิดเห็นหรือแนวทาง ชี้แนะอะไรไหมเขาบอกว่าธาตุดินน่ะมันไม่ได้มีมันไม่ได้เป็นอวัยวะหรอกมันไม่ได้มองด้วยตาเปล่าได้หรอกมันไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยุ้ยก็งงในคำถามนะก็เลยไปค้นนะคะไปค้นคว้าดูมันคืออะไรเขาถามว่าอะไรเงี้ยคือประเด็นคือว่าถ้าแผนไทยนะคะแผนไทยสายแผนไทยเนี่ยก็จะเรียนตามตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะเป็นตำราเรียนของแพทย์แผนไทยนะคะเพราะฉะนั้นการวิเคราะห์แบบธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะเขาก็จะวิเคราะห์ว่าธาตุดินเนี่ยนะคะมันมีอวัยวะส่วนไหนบ้างนะคะเช่นผมขนเล็บนะคะอันเนี้ยตับไตไส้พุงอะไรของคุณเนี่ยนะคะคือธาตุดินอันนี้เขาตีความว่าคือธาตุดินธาตุน้ำเนี่ยเราก็จะมองในลักษณะที่เป็นเสลดน้ำเหลืองนะคะมันข้นมันเหลวธาตุลมก็คือลมตีขึ้นตีลงธาตุไฟก็คือความร้อนความเย็นอย่างเงี้ยธาตุแพทย์แผนไทยตามศาสตร์แพทย์แผนไทยจะตีความแบบนี้นะคะแต่ประเด็นคือเขาเอาศาสตร์แต่ละสายมาปนกันนะคะเขาแยกไม่ออกถ้าคนมองแบบพุทธศาสนานะคะถ้าทางพุทธศาสนาใช้สอนนะคะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไม่มีอยู่จริงนะคะเป็นการใช้ความรู้สึกนึกคิดเป็นการใช้จิตในการดูนะคะใช้จิตเหมือนกันธาตุดินเนี่ยเขาจะไม่มีเป็นลักษณะของอวัยวะเลยนะคะถ้าใช้ทางพุทธศาสนาธาตุดินคือ ธาตุในตัวที่มันเกิดการ แข็งตัวแบบนี้นะคะแข็งอ่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะตีเป็น แบบนี้มากกว่าเขาจะดูในลักษณะที่ความรู้สึกจับมากกว่าธาตุน้ำเกิดการเคลื่อนไหวไหลเวียนอย่างเงี้ยนะคะจะตีเป็นอวัยวะแบบแผนไทยแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคนมาถามว่า เขาบอกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่มีอยู่จริงเนี่ยแล้วแต่ความเชื่อของคุณว่าคุณจะใช้สายไหนในการตีความถ้าแพทย์แผนไทยตามตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์เขาก็บอกว่ามันมีเป็นแบบนี้ถ้ามันไม่มีแบนแบบนี้เขาจะเอามาสอนทำไมใช่ไหมคะมันก็ต้องใช้หลักในการตีความแบบนี้หรือแม้แต่ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีในศาสตร์ของฮวงจุ้ยแต่ ฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็จะตีในประเด็นน้ำคืออะไรความมั่งคั่งของทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยธาตุดินธาตุไฟคืออะไรเสริมอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งถ้าเอาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไปตีประเด็นของการดูลักษณะบุคลิกของคนดูหมอดูดูโหงวเฮ้งอย่างเงี้ยนะคะธาตุดินมีลักษณะแบบไหนธาตุลมเนี่ยจะมีลักษณะว่าผิวพรรณบางตัวเล็กหุ่นผอมธาตุน้ำก็จะเป็นคนในลักษณะที่มีลักษณะอวบอ้วนผมดำนะคะแบบเนี้ยเพราะฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ยที่อธิบายมาไม่มีใครถูกใครผิดนะคะมันอยู่ที่สายไหนที่คุณจะศึกษาศาสตร์ไหนดินน้ำลมไฟไปอยู่ศาสตร์ไหนคุณก็เชื่อแบบนั้นเรียนศาสตร์ไหนก็ตามนะคะอย่าเอาไปปนกันหรือว่าเอาไปตีประเด็นเป็นประเด็นกันนะคะไม่ใช่ว่า คุณรู้ในศาสตร์ของคุณเยอะแล้วมาบอกว่าแพทย์แผนไทยตีความแบบนี้ผิดไม่ถูกต้องนะคะมันคนละสายนะคะแล้วก็ยิ่งเรียนเนี่ยเราต้องเปิดใจเราต้องเปิดกว้างนะคะไม่ใช่ยิ่งเรียนแล้วยิ่งหลงผิดนะคะยิ่งเรียนยิ่งเข้าใจผิดว่าตัวเองรู้อยู่คนเดียวดังนั้นต้องยอมรับในแต่ละสายนะคะยุ้ยเป็นคนที่ศึกษาหลายๆศาสตร์นะคะแต่ว่าเราสามารถเอามาผสมผสานกันนะคะไม่ได้บอกว่าตรงนั้นผิดนะคะแผนปัจจุบันเขาก็ของเขาไปก็ดีของเขาในลักษณะของเขาไปไม่ได้แอนตี้นะเราอยู่สายไหนเราอยู่สายนั้นอธิบายสายนั้นแล้วเป็นปราชญ์ของสายนั้นอย่าเอามาปนกันแล้วก็อย่ามาทะเลาะกันนะคะค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็เข้ามาปรึกษายุ้ยก่อนได้นะคะที่ทาง inbox แล้วก็ทาง LINE นะคะก็จะมีแอดมินนะคะในการดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำอยู่นะคะก็ยุ้ยก็ขอฝากสินค้าของยุ้ยด้วยนะคะก็คือของภู่หลานนะคะเนี่ยถ้าคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะก็ศึกษาภู่หลานเพิ่มเติมได้นะคะว่ามันสินค้าตัวนี้ทำงานยังไง ดูแลยังไงบ้างนะคะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมที่ ช่อง YouTube นะคะหมอยุ้ยภู่หลานรีวิวการทานนะคะก็ถ้าเป็นของสินค้าของยุ้ยนะคะยุ้ยก็จะย้ำทุกครั้งนะคะของยุ้ยของหมอยุ้ยภู่หลานก็จะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้เท่านั้นนะคะเป็นกล่องสีขาวเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็มีแคปซูลนะคะตัวแบบนี้ในลักษณะ packing แบบนี้เท่านั้นนะคะของยุ้ยไม่มีสินค้าแบบกล่องแบบอื่นนะคะไม่มีเป็นถุงเป็นซองนะคะคุณก็อย่าเข้าใจผิดนะคะภู่หลานของยุ้ยก็คือเป็นยี่ห้อสินค้าก็คือภู่หลานไม่ใช่เจียวกู้หลานแบบทั่วไปเจียวกู้หลานมันคือสมุนไพรเดี่ยวๆนะคะของยุ้ยเนี่ยชื่อภู่หลานมันมีสมุนไพรเจียวกู้หลานด้วยแล้วก็มีตัวอื่นผสมเข้ามาด้วยนะคะมันเป็นสูตรนะคะแยกแยะกันให้ออกด้วยสินค้าในท้องตลาดมันก็มีเยอะนะคะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกทานยี่ห้อไหนนะคะแต่ว่าอย่ามาบอกว่าที่นั่นถูก100-200 บาทเป็นของยุ้ยเนี่ยไม่มีนะคะเดี๋ยวกินผิดได้นะคะก็ดูกันให้ดีๆนะคะ